ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟนเฟน channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับผม รถขุดนะครับ KOBELCO นะครับผม SK 200 มาร์คไฟนะครับผม มาร์คไฟซูเปอร์นะครับคันนี้ ก็เป็น boom arm ยาวนะครับผม boom arm ยาวนะครับ ก็ชมการทำงานเลยนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาร์คไฟนะครับผมก็ มาร์คไฟ มี4คันนะครับผม ก็ซูเปอร์ X 1นะครับผม ใหญ่ยาวนะครับผม ก็เป็นบุ้งกีนะครับผมบุ้งกีเล็กนะครับ4 ฟันนะครับผม ถ้าเทียบเท่านะครับผมน่าจะประมาณ SK 70นะครับผมหรือ60นี่แหละครับผม เทียบเท่านะครับ ก็ บุ้งกียาวแบบนี้ เหมาะกับงานนะครับผมขุดลอกคลองนะครับ ก็เปิดฝาข้างทำงานเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับผมเทอร์โบนะครับ